สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับธีรชัยนะครับจากช่อง มิตซูบิชิเพื่อคุณนะครับวันนี้นะครับผมจะพาลูกค้ามาพบกับเจ้าตัวนี้เลยครับเป็นตัว4ประตูนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว GT premium นะครับตัวนี้ แต่งเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ติดตัวสติกเกอร์นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะราคาอยู่ที่ 1,109,000 บาทเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับผมเดี๋ยวผมพาลูกค้าดูดีกว่าว่าตัวนี้แต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับผม ในส่วนของด้านหน้านะครับเหมือนเดิมเลยเราใส่เป็นโลโก้นะครับไททันสปอร์ตนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับมันจะตัดกับสีตัวรถนะครับซึ่งจะเข้ากับตัวกระจังหน้าที่เราทำเป็นสีดำให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ข้างล่างนะครับจะเป็นในส่วนของตัวสเกิร์ตหน้านะครับ RBS นะครับตัวนี้มีหูแดงนะครับตัวนี้จะเป็นหูหลอกนะครับลากไม่ได้จริงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างนิดนึง ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะครับเราใส่เป็นตัวครอบ เขาเรียกครอบตัว C นะครับหรือครอบ Dynamic Shield ตัวนี้เป็นตัวสีดำเงาให้กับลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็ใส่ครอบไฟหน้าตัวนี้จะเป็นครอบแบบดำด้านแล้วก็มีลวดลายนะครับสีแดงตรงนี้เลยเดี๋ยวผมพาดูด้านนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราจะใส่เป็นตัว ครอบไฟตัดหมอกให้ลูกค้าด้วยตัวนี้มันจะเป็นแบบดำเงานะครับผม แล้วมาด้านข้างกันบ้างนะครับในส่วนของตัวด้านข้างนะครับเราใส่เพิ่มเติมเหมือนเดิมตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อนะครับแบบมีหมุดนะครับผม ตัวนี้เลยสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าลูกค้าสังเกตดีๆนะครับตัวนี้มันจะไม่ใช่แม็กของรถคันนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแม็กของตัวเจ้าตัวแอดลีดนะครับลูกค้า request อย่างนี้เราก็จัดให้เลยครับเป็นแม็กสีดำของตัวแอดลีดสวยงามเลยนะครับผม ถัดมาตรงนี้เป็นตัวในส่วนของตัวบันไดข้างนะครับ ปกติตรงนี้นะครับจะเป็น สีบรอนซ์สีเงินนะครับผมเราใส่เป็น เราทำสีให้ลูกค้านะครับเป็นสีดำเพื่อที่จะเข้ากับในส่วนของการตกแต่งของรถลูกค้านะครับผมมาตรงนี้นิดนึงตรงนี้นะครับเราใส่เป็นตัวครอบนะครับครอบกระจกนะครับครอบกระจกเป็นตัวสีดำปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเบ้ารองมือจับแล้วก็เบ้ามือเปิดเราใส่เป็นครอบสีดำให้กับลูกค้านะครับผม เดี๋ยวดูข้างในนิดนึงครับผม ออปชั่นคร่าวๆนะครับ นี่นะครับด้านในนะครับในส่วนของ ตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของนี่เลยเบาะปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นปุ่ม push start นะครับตัวนี้พวงมาลัยนะครับจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็พร้อมด้วย cruise control นะครับผมแล้วก็มี paddle shift ด้วย แล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงครับ ตัวนี้นะครับ จะมีในส่วนของระบบหมุนเวียนอากาศนะครับด้านบนนะครับด้านบนหลังคาแล้วก็หน้าจอจะเป็นหน้าจอนะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับผมตัวนี้ Air เป็น Air Auto นะครับตัวนี้นะครับ เราจะเป็นในส่วนของตัวขับ4นะครับจะมีปุ่ม Diff Lock ให้ด้วยนะครับผมโอเค แล้วก็ถัดมาด้านบนนิดนึง นี่เลยครับเป็นระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรงระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับผมตัวนี้บอกได้เลยว่าครบเซตเลยนะครับผมฟังก์ชันด้านในก็จะประมาณนี้ครับ แล้วมาตรงนี้นิดนึงนะครับผมตรงนี้นะครับ เราใส่เป็นในส่วนของตัวกันสาดนะครับแถมให้ลูกค้าตรงนี้4ด้านเลยนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นตัวราวหลังคานะครับเพิ่มความหล่อความเท่ขึ้นไปให้ลูกค้านะครับแต่ราวหลังคาตัวนี้ไม่สามารถบรรทุกได้จริงนะครับตัวนี้ตกแต่งเพื่อความสวยงามเท่านั้นเนาะแล้วก็มาดูด้านข้างนิดนึงครับผม ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับเราใส่เป็นตัวครอบไฟท้ายให้กับลูกค้านะครับผมนี่เลยครอบไฟท้ายแล้วก็ในส่วนของกันชนตัวนี้เราก็ทำสีเป็นสีดำให้กับลูกค้านะครับดำเงาเพื่อ รับกันกับ ในส่วนของการตกแต่งต่างๆนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับกระบะท้ายเราใส่เป็นตัวครอบเปิดกระบะนะครับมีลวดลายลูกเล่นนะครับ เขียนว่าไททันนะครับสีแดงนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูด้านนี้นิดนึงมันจะเหลืออีกอย่างหนึ่งครับผมในส่วนของตัวด้านนี้นะครับ เราใส่เป็นตัวครอบฝาถังให้กับลูกค้าด้วยนะครับครอบฝาถังจะมีนี่เลยลวดลายเหมือนกันเป็นลูกเล่นลวดลายสีแดงแล้วก็คำว่าไททันนะครับ เดี๋ยวผมพาลูกค้านะครับไปดูรอบๆคันนิดนึงนะครับว่าคันนี้ตกแต่งออกมาแต่งประมาณนี้แล้วจะโดนใจลูกค้าบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูเลยครับ ยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัว 4 ประตู GT Premium ตัว 4x4 ตัวนี้นะครับเป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับที่เรามาตกแต่งเพิ่มเติมให้กับลูกค้า ตัวนี้แต่งจัดเต็มเหมือนกันแต่แค่ไม่ใส่สติกเกอร์นะครับรอ ถูกใจลูกค้าบ้างหรือเปล่า ถ้าลูกค้านะครับถูกใจอยากแต่งแบบนี้หรือว่าอยากแต่งแบบไหนก็ได้ที่ลูกค้าถูกใจครับจะเป็นรุ่นอื่นของ Mitsubishi ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับมิตซูบิชิเพื่อคุณสำหรับวันนี้สวัสดีครับ